สวัสดีค่ะญาติธรรมที่รักทุกท่านคะวันนี้ก็ศึกษากันต่อค่ะในหัวข้อที่แปดสิบเก้านะคะหัวข้อนี้ก็คือ ตระแกงฟ้าคัดร่อนผู้บำเพ็ญธรรม มาดูพระอาจารย์กล่าวนะคะพระอาจารย์กล่าวว่าศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รัก กาลเวลาทดสอบจิตใจเจ้ามากมายในทุกๆปี ตระแกงฟ้าได้คัดร่อนผู้ฝึกฝนบำเพ็ญให้ห่างจากอ้อมอกของอาจารย์ไปมากมายสักเท่าไหร่ ในทุกๆคลื่นลมฝนบนโลกโลกีที่เป็นดั่งเตาหลอมได้เคี่ยวกำและเจียระไนจนได้เพชรเม็ดงามคือศิษย์รักของอาจารย์อย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ อาจารย์พูดอยู่เสมอว่าศิษย์รักและอาจารย์ดุจดั่งพ่อลูกผูกพันด้วยความห่วงใยไม่มีวันจางหายจากนี้ไปความผูกพันจะยิ่งแนบแน่นและสำแดงพลานุภาพให้ศิษย์รักได้ประจักษ์จริงนับแต่นี้จงตั้งใจเจริญรอยตามอย่างผู้ว่านอนสอนง่ายละอัตตาทิฏฐิชะล้างกิเลสให้สิ้นเมื่อนั้นศิษย์จะพบดับแห่งปัญญาธรรม ค่ะตรงนี้ก็ลองมาดูนะคะว่าพระอาจารย์บอกกับพวกเราว่าอะไรนะคะพระอาจารย์บอกกับพวกเราว่า ใน ทุกๆปีนะคะก็ มีการทดสอบจิตใจต่างๆของผู้ที่บำเพ็ญธรรมกันนะเพราะว่ามีการล่อนตะแกรงนะคะก็คือการคัดแล้วก็การตรวจสอบผู้ที่ฝึกฝนบำเพ็ญธรรมนั้นเนี่ยว่ามีความศรัทธาจริงมีความตั้งใจแล้วปฏิบัติบำเพ็ญธรรมกันไปได้ขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพระอาจารย์ถึงกล่าวกับพวกเราว่ามีหลายคนนะคะที่มีการทดสอบแล้วเนี่ยก็อาจจะสอบตกไปนะคะแล้วก็ออกจากอาณาจักรธรรมไปอย่างนี้ถึงบอกว่าห่างออกจากอ้อมอกของพระอาจารย์นะคะไปมากมายสักเท่าไหร่ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าในหนทางของการบำเพ็ญธรรมหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะต้องเจอคลื่นเจอลมเจอฝนนะที่มา ขัดเกลานะคะแล้วก็เปรียบประดุจดั่งเตาหลอมนะที่มาหลอมเราเนี่ยให้สามารถที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยกลายเป็นทองหรือว่าหยกที่ล้ำค่าได้อย่างแท้จริง เป็นดั่งเพชรเม็ดงามนะคะถ้าเราสามารถผ่านการทดสอบมาได้จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างนี้นะคะพระอาจารย์ถึงบอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามของพระอาจารย์ก็คือศิษย์รักของพระอาจารย์นั่นเองนะ นั้นพระอาจารย์ถึงพูดอยู่เสมอนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์อาจารย์นั้นเนี่ยก็เหมือนกับพ่อลูกนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นความห่วงใยที่ไม่มีความ ที่จะไม่มีอะไรนะคะที่จะทำให้จางหายไปได้ ยิ่งนะคะเราสามารถที่จะเชื่อฟังพระอาจารย์แล้วก็ดำเนินงานทางธรรมนะคะตามที่พระอาจารย์นั้นชี้แนะสั่งสอนอย่างนี้นะคะก็จะทำให้ความผูกพันของพระอาจารย์กับเรานั้นเนี่ยแนบแน่นมากขึ้นนะแล้วก็จะได้สามารถเห็นนะคะว่า คนเราก็คือจิตญาณเดิมแท้ของเรานั้นเนี่ยมีพลานุภาพอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พระอาจารย์ถึงบอกว่าเรานะคะว่าให้เรานั้นเนี่ยจะต้องเจริญรอยตามนะคะอย่างผู้ว่านอนสอนง่ายก็คืออะไรคะก็คือเชื่อฟังพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์สอนให้พวกเรานั้นปฏิบัติอย่างไรนะคะเราฟังแล้วเราก็ต้องเอาไปทำตามนะคะตรงจุดนี้แล้วเราก็จะต้องลัดอัตตาตัวตนของเรานะคะชำระล้างกิเลสของเราให้สิ้นก็คือทิฏฐิมานะนะคะก็คือความเห็นถูกเห็นผิดนั่นแหละก็คือตัวนะคะทำให้อัตตาตัวตนของเรานั้นเนี่ยใหญ่ขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวเราเองนะคะจะต้องละตัวตนของตัวเราเองออกไปนะอย่างนี้นะคะเราก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็จะสามารถอาศัยปัญญานี้เนี่ยไปตัดอวิชชาต่างๆหรือความโลภความโกรธความหลงตรงนั้นได้นะคะ แล้วเรามาต่อนะคะ เจ้าทั้งหลายอย่าได้กลัวในการบำเพ็ญธรรมฟ้าเบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเคียงข้างอยู่เสมอไม่ว่าสภาวะการทั้งในและนอกจะผันแปรไปอย่างไรใจเจ้าต้องมั่นคงไม่ว่าจะประสบพบเจอสิ่งใดให้มีเพียงจิตสำนึกคุณหนึ่งเดียวเจอเรื่องร้ายและอุปสรรคปัญหาให้ศิษย์มองว่าฟ้าเบื้องบนให้โอกาสฝึกปฏิภาณไหวพริบเพื่อยกระดับตนจิตใจจงไร้ซึ่งการกล่าวโทษ ใช่ไหมคะตรงนี้พระอาจารย์บอกนะคะบอกว่าเรานะคะอย่าได้กลัวการทดสอบหรืออย่าได้กลัวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเรานะคะจะเกิดจากสิ่งใดก็แล้วแต่ขณะที่บำเพ็ญอยู่หรือว่าจากการที่เรากำลังทำงานธรรมะหรือนะคะเราอยู่ทางโลกถ้าเราเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยพระอาจารย์ก็บอกว่าเราอย่าได้กลัวนะคะเพราะว่าในเรื่องของการบำเพ็ญธรรมนะคะเน้นเรื่องของการบำเพ็ญธรรมนะถ้าเป็นเรื่องของทางโลกนั้นเนี่ยก็สุดวิสัยใช่ไหมคะที่บางครั้งพระอาจารย์จะช่วยเราได้แต่ถ้าในเรื่องของการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะคอยเคียงข้างเราอยู่ตลอดเวลาค่ะดังนั้นจึงบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเราบำเพ็ญธรรมแล้วจะเกิดปัญหาเกิดอะไรขึ้นนั้นเนี่ย เรามีความตั้งใจจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านก็คอยช่วยเหลือเราอยู่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะจิตเราอะค่ะก็ต้องมั่นคงนะเพราะว่าการที่เราจะเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะแก้ไขด้วยวิธีใดคะก็คือใช้จิตสำนึกคุณนะคะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะก็คือเพียงหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยถ้าเราใช้จิตสำนึกคุณอย่างแท้จริงออกมาได้เนี่ยนะคะเราก็จะสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ค่ะเพราะว่าพอเราเจอเรื่องร้ายต่างๆนั้นน่ะเราก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่วันนี้นะคะฟ้าเบื้องบนนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถใช้สติปัญญาแล้วก็สามารถให้เรามีปฏิภาณไหวพริบทำให้เราแข็งแกร่งนะคะแล้วเป็นการยกระดับตัวเองได้อย่างนี้นะคะจิตใจของเราก็จะมีไม่มีการกล่าวโทษใดๆค่ะถ้าไม่กล่าวโทษแล้วอันนั้นน่ะนะคะก็คือการบำเพ็ญที่เราเองนะคะสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆได้แล้วยืนอยู่ได้ในการบำเพ็ญต่อเนื่องไปตลอดรอดฝั่งค่ะมาดูนะคะ ต่อไปพระอาจารย์กล่าวว่าขอศิษย์รักทั้งหลายจงดำเนินภารกิจงานธรรมบำเพ็ญปฏิบัติธรรมด้วยความเที่ยงตรงและที่สำคัญยิ่งก็คือมีสติมีสมาธิมีปัญญาและมีความกล้าหาญ อาจารย์หวังว่าศิษย์รักทุกคนจะรักษาความเข้มข้นแห่งจิตศรัทธานี้และมุ่งมั่นบุกเบิกก้าวไปได้อย่างงดงามค่ะ ตรงนี้ก็พระอาจารย์ก็พูดถึงนะคะว่าในช่วงที่เราปฏิบัติงานภารกิจทางธรรมนั้นเนี่ยเราต้องใช้ความเที่ยงตรงนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะจะมีความเที่ยงตรงได้อย่างไรนะคะเราก็ต้องใช้สติสมาธิแล้วก็ปัญญารวมทั้งความกล้าหาญด้วยนะคะทั้งสี่อย่างนี้เนี่ยจึงจะสามารถทำให้เรานั้นเนี่ยบำเพ็ญปฏิบัติงานธรรมได้อย่างเที่ยงตรงค่ะดังนั้นพระอาจารย์นะคะจึงหวังให้พวกเราทุกคนนั้นเนี่ยจะต้องรักษาในเรื่องของจิตศรัทธานะคะให้มีความเข้มข้นอยู่ตลอดไปค่ะแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะบุกเบิกก้าวหน้านะคะทำงานธรรมะแล้วก็ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมนั้นเนี่ยให้อย่างมั่นคงนะคะจะได้สามารถที่จะบุกเบิกเผยแพร่ธรรมไปได้อย่างง่ายดายค่ะแล้วก็งดงามด้วยนะคะตรงข้างล่างของหนังสือตรงบทนี้นะคะก็จะเป็นรูปของพระมัญชุศรีนะคะพระมหาโพธิสัตว์แห่งปัญญาบารมีนะคะตรงนี้ก็จะอธิบายถึงนะคะว่าภาพของพระมัญชุศรีเนี่ยนะคะก็คือพระหัตถ์ขวาทรงถือพระขรรค์เพลิงนะคะอันนี้หมายถึงอะไรคะก็หมายถึงเป็นปัญญานะคะเป็นอาวุธที่สังหารกิเลสตัณหานะแล้วก็แสงแห่งปัญญาญาณย่อมขับไล่ความมืดได้แก่ เมฆหมอกแห่งอวิชชาในจิตใจส่วนพระหัตถ์ซ้ายนะคะก็จะทรงถือคัมภีร์พระธรรมนะคะอันนี้ก็หมายถึงความสามารถในการปฏิบัติบำเพ็ญธรรมจนเห็นประจักษ์แจ้งจริงย่อมเข้าถึงปัญญาญาณอันสูงสุดค่ะดังนั้นเราก็เอาตัวอย่างของพระมัญชุศรีนะคะมาเป็นตัวอย่างให้กับเราในการบำเพ็ญธรรมได้นะคะโดยการที่เราจะต้องมีอาวุธนะคะในการที่จะตัดสังหารกิเลสตัณหาต่างๆนั้นเนี่ยหรืออวิชชาต่างๆออกไป จากจิตใจของเราได้ก็จะเกิดแสงแห่งปัญญาญาณนะเพื่อขับไล่ความมืดมิดได้แล้วก็เราก็จะต้องใช้อะไรคะพระธรรมคัมภีร์นั่นแหละนะคะก็คือการศึกษาหลักธรรมธรรมะต่างๆเหล่านี้นะคะมาเป็นการบำเพ็ญนะคะเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติบำเพ็ญให้เห็นประจักษ์แจ้งได้อย่างนี้เราก็จะสามารถทำให้ตัวเรานั้นเข้าถึงปัญญาอันสูงสุดได้ค่ะอันนี้ก็คือข้อที่แปดสิบเก้านะคะเรามาต่อกันข้อที่เก้าสิบเลยค่ะ ก็ข้อที่เก้าสิบนะคะก็คือหนทางแท้ต้องเจอทดสอบจริงค่ะ นะคะพระอาจารย์กล่าวว่าศิษย์รักเอ๋ยชีวิตแห่งการบำเพ็ญธรรมต้องพบบ้างอุปสรรคขัดขวางต้องเจอบ้างความลำบากทุกเข็ญต้องมีบ้างน้ำตาที่ไหลรินต้องประสบบ้างถูกเหยียดหยามดูถูกไร้คนเข้าใจทว่าสิ่งเหล่านี้ศิษย์จะก้าวข้ามผ่านไปได้ก็ด้วยจิตใจที่ศรัทธาจริงแท้ต่อวิถีธรรมด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ต่อสัจธรรมตรงนี้นะคะพระอาจารย์ก็ยังกล่าวย้ำนะคะในเรื่องของการที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะเจออุปสรรคขัดขวางหรือการทดสอบต่างๆนานาความทุกข์ยากความลำบากนะคะเดบางครั้งก็อาจจะถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าเหยียดหยามดูถูกนะแต่ทว่าสิ่งเหล่านี้นะคะทุกคนนะคะที่เป็นศิษย์พระอาจารย์จะก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ก็ด้วยการที่เราจะต้องมีความศรัทธาที่จริงแท้นะคะต่อวิถีธรรมตรงจุดนี้แล้วก็มุ่งมั่นแน่วแน่ค่ะในการที่เราจะศึกษาหลักธรรมค้นคว้าหาหลักสัจธรรมที่แท้จริงของเรานะคะในจุดนี้ให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคะเราก็จะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ค่ะมาดูต่อค่ะ พระอาจารย์กล่าวว่าศิษย์รักทั้งหลายหนทางแท้ต้องเจอทดสอบจริงยิ่งบำเพ็ญก็จะต้องยิ่งเข้าใจยิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งกระจ่างยิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งแกร่งกล้าและยิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งเปี่ยมสุขศิษย์รักจงมุ่งมั่นหนานะคะตรงนี้นะเราก็ต้องมาดูนะคะว่าถ้าหนทางแท้นั้นแน่นอนค่ะแท้ก็ต้องทดสอบนะคะอย่างแท้จริงค่ะเพื่อจะหาคนจริงนะคะก็คือหาคนที่มีการตั้งใจที่จะบำเพ็ญปฏิบัติจริงค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราบำเพ็ญปฏิบัติจริงเราเจอทดสอบนะคะถ้าเราเป็นคนที่ตั้งใจบำเพ็ญอย่างแท้จริงเมื่อเจอทดสอบเราก็จะยิ่งเข้าใจค่ะก็คือเราจะยิ่งบำเพ็ญถูกไหมคะยิ่งบำเพ็ญเราก็จะสามารถรู้นะคะว่าข้อทดสอบนี้มีตรงไหนที่เราจะต้องแก้ไขแล้วยังบกพร่องยังสอบไม่ผ่านตรงไหนเราก็จะเอามาแก้ไขเราก็จะยิ่งเข้าใจ นะคะ แล้วก็ถ้าเรามุ่งมั่นบำเพ็ญยิ่งบำเพ็ญเราก็ยิ่งกระจ่างแจ่มแจ้งนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ข้างกายเรา แล้วก็เมตตาประทานปัญญาให้กับเราอย่างไรเพื่อที่จะผ่านการทดสอบต่างๆไปได้ แล้วยิ่งบำเพ็ญเราก็จะยิ่งแกร่งกล้าขึ้น เพราะว่าเรามีกำลังมากขึ้นนะคะ กำลังในที่นี้ก็คือความแกร่งกล้าของจิตใจของเรานั้นเนี่ยก็จะเข้มแข็งนะ แล้วเราก็จะ เข้าใจนะคะว่าการบำเพ็ญนั้นเนี่ยจะต้องมีวิทยายุทธอย่างไรนะคะ ในการที่จะสู้รบกับมารต่างๆ นั้นเนี่ยแล้วเราจะได้ผ่านไปได้ แล้วเมื่อเรายิ่งบำเพ็ญเราก็จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าเราสามารถผ่านปัญหาต่างๆได้อย่างมั่นคงนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะยืนได้อย่างนี้เราก็จะมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามุ่งมั่นต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถพบกับสิ่งเหล่านี้ที่พระอาจารย์บอกค่ะ แต่ถ้าตรงกันข้ามกันนะคะ หากเราเจอทดสอบแล้วเนี่ยเราไม่เข้าใจ เราไม่กระจ่าง เราก็ไม่สามารถที่จะเกิดความแกร่งกล้าในจิตใจของเรา แล้วแน่นอนเราก็จะทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราบำเพ็ญแล้วเรายิ่งทุกข์ เรายิ่งไม่เข้าใจ เรายิ่งไม่กระจ่างนะคะ เรายิ่งอ่อนแอ แล้วเราเจอการทดสอบเยอะแยะมากมายอย่างนี้เราต้องเข้าใจนะคะ ว่าความมุ่งมั่นของเรานั้นเนี่ยจะต้องทบทวนค่ะ แล้วก็จะต้องยิ่งเสริมความมุ่งมั่นความศรัทธาของตัวเราเองเนี่ยให้แกร่งกล้ามากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือข้อที่ เก้าสิบ ค่ะ มาดูต่อข้อที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่ เก้าสิบเอ็ด ก็คือนี่คือขั้นตอนของการบำเพ็ญ พระอาจารย์กล่าวว่าศิษย์เอ๋ยศิษย์รัก จงย้อนมองตรองพินิจใจของเจ้า สัจจะแห่งฟ้าแท้จริงอยู่ที่ตน หลักธรรมที่เที่ยงแท้อยู่ที่ใจอันเที่ยงตรง นะ ตรงนี้นะคะ ในสามประโยคนี้นะ พระอาจารย์ก็บอกนะคะว่า สัจจะแห่งฟ้าเนี่ยก็คือสัจธรรมนั่นเองนะคะ แท้จริงก็อยู่ที่ตัวเราเอง หลักธรรมที่เที่ยงแท้อันนี้ก็อยู่ที่ใจที่เที่ยงตรงของเรานะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมีใจที่เที่ยงตรง แล้วก็สามารถที่จะมีหลักธรรมที่เที่ยงแท้ แล้วจะรู้สัจจะแห่งฟ้าได้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องย้อนมองพินิจพิจารณาในใจของเราเองนะ เราถึงจะสามารถเห็นได้นะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขั้นตอนของการบำเพ็ญนะคะ เรามาดูต่อค่ะ พระอาจารย์กล่าวว่าศิษย์ก้าวบำเพ็ญปฏิบัติอย่างทุ่มเทมุ่งมั่นเสียสละ ไหนเลยอาจารย์จะไม่รู้ อาจารย์เฝ้ามองดูพวกเจ้าทั้งหลายทุกขณะทุกเวลา บางครั้งเห็นศิษย์ลืมตัว ไร้สำรวมก็เสียน้ำตาบ้าง บางคราวอาจารย์ยิ้มได้เมื่อเห็นเจ้าทั้งหลายเอาใจที่มุ่งมั่น อย่างลึกๆไปฉุดช่วยพี่น้องผองเวไนย ศิษย์รักเอ๋ยแม้บางครั้งเจ้าต้องกล้ำกลืนรู้สึกผิดหวังรู้สึกอ่อนล้ารู้สึกทุกข์ระทมท้อแท้บางคราอยากจะเลิกลาเสียด้วยซ้ำทั้งหมดทั้งปวงนี้อาจารย์จะไม่กล่าวโทษพวกเจ้าเพราะนี่คือขั้นตอนของการบำเพ็ญเห็นไหมคะขั้นตอนของการบำเพ็ญแน่นอนค่ะเราก็ต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคอย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะแต่ว่าหากว่าเรายังคงทุ่มเทเสียสละอย่างไม่หยุดยั้งนะคะในการบำเพ็ญพระอาจารย์เราก็รู้ดีนะคะแล้วก็มองพวกเราอยู่ทุกเวลาทุกขณะเลยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อเราเจอการทดสอบเราอาจจะลืมตัวนะคะแล้วเราก็ไม่สำรวมระมัดระวัง กริยาวาจาของเราบางครั้งนะคะอาจจะไม่อยากบำเพ็ญแล้วผิดหวังอ่อนล้านะคะทุกข์ระทมท้อแท้ร้องไห้เสียน้ำตาอะไรต่างๆอย่างที่บอกกันนะคะ นั้นตรงนี้นะคะพระอาจารย์เองนะคะเห็นพวกเราแล้วอาจจะมีปวดใจบ้างนะคะอาจจะเสียน้ำตาบ้างแต่บางคราวก็มีศิษย์บางคนก็ทำให้อาจารย์ยิ้มได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าศิษย์พระอาจารย์นั้นน่ะยังคงมุ่งมั่นและเดินต่อไปอย่างนี้นะคะโดยที่ไม่ได้ สนใจนะคะในสิ่งที่ผ่านเข้ามาก็สามารถที่จะทำจิตของตัวเองเนี่ยให้ปล่อยวางได้แล้วก็ยังคงมุ่งมั่นฉุดช่วยเวไนยอยู่นะคะช่วยงานของพระอาจารย์อยู่อย่างนี้พระอาจารย์ก็จะยิ้มได้นะ พระอาจารย์ก็ถึงบอกไงคะบางครั้งพวกเราเนี่ยก็ต้องก้ำกลืนในสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่อยากจะบำเพ็ญอีกต่อไปแล้วนะคะอยากจะเลิกแล้วไม่อยากที่จะมาศึกษาธรรมแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือพระอาจารย์บอกว่านี่แหละก็คือขั้นตอนของการบำเพ็ญนะคะดังนั้นพวกเรานะคะก็จะต้องไม่หยุดในการบำเพ็ญค่ะเราถึงจะผ่านสิ่งต่างๆไปได้แล้วก็สามารถทำให้พระอาจารย์นั้นน่ะยิ้มได้นะคะวันนี้เราก็ศึกษากันในบทนี้เพียงแค่นี้นะคะ